สวัสดีครับ ผมทัศน์นะครับ วันนี้เนี่ยมีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งอยากจะให้รู้จักชื่อพี่ไก่นะครับ ที่เขาถืออยู่คือผลิตภัณฑ์จากบริษัทเจเนสก็คือ Reserve นะครับทำไมพี่ถึงกิน Reserve
ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ช่วย ยับยั้งมะเร็งของพี่ค่ะ ตอนนี้พี่เป็นมะเร็งที่ปีกมดลูกนะคะ ตอนนี้กินรีเซิร์ฟมาประมาณสี่เดือนนะคะ ไม่ต้องให้คีโมแล้ว คีโมคือการทำเคมีบำบัดเพื่อที่จะรักษามะเร็งนะคะ
อ่าเหตุผลที่ต้องทำคีโมคือเขาตอนที่เขาฉีดฉีดเข้าไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าถ้าไม่ทำคีโมเป็นอะไรไหม
เอ่อตัวเชื้อมะเร็งมันก็จะกระจายไปเหมือนกับเราเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมะเร็งที่ปีกมดลูกมดลูกแล้วบางทีมันจะอาจมาเป็นที่เต้านมหรือต่อมน้ำเหลือง คือมันก็จะกระจายไปตามอันเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
คือมันคือเชื้อโรค
แล้วพอพอให้ปุ๊บเนี่ยมีอาการยังไงบ้างครับตอนที่ทำคีโมก่อน
โอ้ยถ้าเรื่องตัวของคีโมนี้หนักอะค่ะ เวลาให้คีโมมาแล้วหลังจากกลับบ้านหรือไปทำงานอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะไปทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะคือมันจะร้อนทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเจ็บ
มันเจ็บอย่างนี้ป่ะครับแล้ว
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเจ็บมากเหมือนแบบ คือเป็นไข้บางคนนะคะเป็นไข้เลย แล้วก็เวลาทำคีโมบางคนที่แพ้เยอะมากๆก็จะเป็นผมร่วงอะไรพวกนี้ค่ะ
พี่ทานตัวนี้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับผลลัพธ์ที่พี่เห็นเริ่มชัดเจนขึ้น
อ๋อทานสามตอนแรกอะค่ะ ตอนแรกหนึ่งกล่องสองกล่องยังไม่ยังไม่เห็นผลค่ะ ตั้งแต่กล่องที่สามเป็นต้นไปแล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะสี่เดือน ตอนนี้ไม่ต้องให้คีโมแล้วค่ะ
มีอะไรฝากถึงคนที่ดูอยู่ไหมครับ
ค่ะสำหรับคนที่เป็นเพิ่งเริ่มเป็นหรือมีมีเชื้อตรงตรงตรงนี้บอกว่าเป็นเชื้อมะเร็งเลยนะคะ จริงๆมะเร็งรักษาไม่หาย แต่สามารถที่จะคุมเซลล์ไม่ให้มันให้มันเติบโตได้ ลองดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ต้องลองกับคนที่เป็นจริงๆ แล้ว ลองมาถามพี่ได้นะคะ พี่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรามาค่ะ ตอนนี้ก็ให้คำปรึกษาสำหรับคนที่เป็น แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ตัวรีเซิร์ฟนะคะ ขายดีมากสำหรับคนที่ เอ่อ ไปรักษาที่รามาเหมือนกัน แล้วคุณหมอบอกว่าไม่ต้องให้คีโมแล้ว ตอนนี้ลูกค้าที่เป็นลูกค้ารีเซิร์ฟของของพี่ไก่นะคะ รามา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ